สวัสดีครับผมอนุชานะครับลุงเอเตอร์ วันนี้นะครับเตรียมจะส่งมอบไปแก่ลูกค้านะครับหนึ่งรายการนะครับไปรถขุดไซส์ 5 ตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC นะครับ 50 UU-2 นะครับหมายเลข lot number NO 1608 นะครับจากสินค้ารายการนี้เรานะครับเตรียมจะส่งมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดลพบุรี ซึ่งลูกค้าเองนะครับมีจุดประสงค์นะครับต้องการซื้อรถกับเรานะครับไซส์ 5 ตันตัวนี้พร้อมกับหัวสว่านเจาะดินนะครับสเปคที่ลูกค้าระบุมานะครับเป็นดอกเจาะนะครับคือความโตอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้ว ความสูงระดับอยู่ที่ประมาณ 150เซนติเมตรครับพร้อมกับของเรานะครับคือทำสีเช็ดระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเก็บรายละเอียดทุกคันนะครับรวมภาษีแล้วนะครับจัดส่งให้แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือของแถมอีกมากมายเพียบเลยครับคือเพื่อไม่การเสียเวลานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่รับชมอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปรับชมพร้อมกันนะครับไปกันเลย